ราดำหรือเชื้อราดำเป็นเชื้อรา ชนิดหนึ่งที่มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า แอสเปอร์จิลลัส พบได้ทั่วไปในธรรมชาติ มักเติบโตในที่ที่มีความชื้นสูง เช่น ห้องน้ำ ท่อน้ำ ฝ้าเพดาน ผนัง หรืออาหารที่เน่าเสีย ราดำสามารถก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ ดังนี้ อาการแพ้ผู้ที่สัมผัสกับราดำ อาจมีอาการแพ้ เช่น จามคัดจมูกคันจมูกคันตา ไอหายใจลำบากไปจนถึงเกิดผื่นแพ้ โรคปอดอักเสบ ผู้ที่สูดดมอากาศที่มีเชื้อราดำปนเปื้อน เป็นเวลานาน อาจเกิดโรคปอดอักเสบได้ อาการที่พบได้แก่ ไอเรื้อรังหายใจลำบากเจ็บหน้าอกเหนื่อยง่าย โรคราดำมรณะ เป็นโรคติดเชื้อราดำที่รุนแรง มักพบในผู้ที่มีปัญหาภูมิคุ้มกันต่ำ เช่น ผู้ป่วยโรคเบาหวานโรคมะเร็ง โรคเอดส์ เป็นต้น อาการที่พบได้แก่ปวดศีรษะ คัดจมูก และมีอาการเลือดออกที่จมูก มีอาการชักเกร็งตาบวม และมีอาการปวด ติดเชื้อในกระแสเลือด ไปจนถึงเสียชีวิต ดังนั้นผู้ที่สัมผัสกับราดำควรรีบล้างมือให้สะอาด และหากมีอาการแพ้หรือมีอาการผิดปกติ ควรรีบพบแพทย์ วิธีป้องกันไม่ให้เกิดการสะสมของราดำ ได้แก่ รักษาความชื้นในบ้านให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม โดยควรควบคุมความชื้นภายในบ้านให้อยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ระบายอากาศในบ้านให้ถ่ายเทสะดวก ซ่อมแซมรอยรั่วของท่อน้ำหรือหลังคาบ้าน ทำความสะอาดบ้านเป็นประจำ โดยเฉพาะบริเวณที่มีความชื้นสูง กำจัดอาหารที่เน่าเสียหรือของใช้ที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว หากพบราดำในบ้านควรกำจัดราดำโดยทันที โดยใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่มีส่วนผสมของคลอรีน หรือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ สวมถุงมือหน้ากากอนามัยและแว่นตาป้องกันขณะกำจัดราดำ